ทุกคนเคยเจอเรื่องหลอนๆไหมครับ ผมเจอกับตัวเลยที่แฟลตเก่ากลางกรุงเทพนี่แหละ ตอนนั้นผมเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ๆ คืนแรกก็เจอดีเลยครับ ตีหนึ่งเป๊ะ เสียงกรีดร้องแหลมแสบแก้วหู ดังมาจากข้างห้อง ตอนแรกผมนึกว่าทะเลาะกัน แต่เสียงมันแปลกๆ เหมือนคนทรมานมากกว่า ผมรีบลุกไปส่องตาแมว ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ ผมเลยตัดสินใจเคาะประตู มีใครอยู่ไหมครับ เป็นอะไรหรือเปล่า ผมถามไป แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีแต่ความเงียบที่น่าขนลุก ผมตัดสินใจเดินกลับห้อง แต่เสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นอีก ทีนี้ดังกว่าเดิม แถมเหมือนใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผมตัดสินใจโทรแจ้งนิติ แต่ไม่มีใครรับสาย เลยตัดสินใจนอนด้วยความหวาดกลัว เช้าวันรุ่งขึ้น ผมรีบไปถามคนแถวนั้นถึงเรื่องเสียงเมื่อคืน ป้าคนหนึ่งบอกว่า ห้องนั้นไม่มีคนอยู่มานานแล้ว เพราะเมื่อก่อนเคยมีคนฆ่าตัวตาย ตั้งแต่นั้นมาผมก็ย้ายออกแทบไม่ทัน กลัวเจอดีอีก ใครที่อยู่แถวนั้นลองฟังฟังดูนะครับ อาจจะได้ยินเสียงเหมือนผมได้